ถึงเติ้นนั่นพี่น้องกี่คนเหรอยะ
ห้าคนพี่น้องนี่
อ๋อ ถึงยาคนที่กี่
อยากติดกับไอ้เกลื่อนเลยติดกับ ไอ้เกลื่อนน้อง
อ๋อน้องแต่ยาถึงตอนนี้พี่น้องทั้งห้าคนนั้นยังมีชีวิตเริ่มไหม ยังแต่ชั่วแล้ว
เออ
โอ้ เออไก่ตายอยู่แล้ว104 ปีอะ เขาไปกันเม็ดแล้วเลยนะ
เออ
เขาไปกันเม็ดแล้ว
ลงเล็ดเล็ดผีผี
เออยังแต่ต้น หันหลานหลานลูกๆแค่ว่ากันนะไปมั้งเองนะ ไอ้ที่ว่าหลานเติ้นได้แบบนั้นนะ แต่อยู่ปากหนังกัน
ไม่เคยอยู่เลยอยู่แต่ ลูกที่เจ้าคนเดียวนี่เกบาบวน
อืม
ปักผัวกันนะ
ถึงแรกต้นไม่ได้แต่งงานกับโป้นี่ก็ต้นทำนาอาชีพทำนาอยู่ติด
ที่บ้านกูระ
บ้างกูละ ทำนามาตั้งแหลกนู้นมานะได้พวกก็ทำนาแล้วแหลกไม่ได้พวกก็ทำนาอยู่แล้ว
เออทำนาเร็วได้พวกก็ คนใจใจหน้ากูไม่ปักใจเลย
เออก็อย่างชัวไม่ต้องไปเอง แต่ว่าต้นทำชับมาแล้วก่อนนั้นนะ
เออ
เออ
ซึ่งพอมันถุมแล้วเราถุมไปหาเมียอื่นแล้วสัก2 ปีได้กูปล้ำอยู่
เออไอ้นั่นแล้วเอวเออใจ อีเหลือม
ละ
อีได้
กูว่าอย่ามาเลยนะ ถ้าได้กูอยากได้ไหมกูไม่ใจเที่ยวได้เที่ยวได้ไปเลยไม่ต้องกลับ
อืมไปเลยไม่ต้องกลับ
พอลานี่ มันไม่ทำได้จ้ะ เมียนู้นนี่เนื้องมันอยู่ตาทักกันมันใกล้ได้อะมันใกล้ ตุ่งปลาที่นี่ว่าเมื่อเจอไปอะไรมันดีด้วยปลื้อเจ็บแบมไปยุ่งปลื้อ
<laughs>
มาถึง กูก็พอตั้งใจในโรงมันก็พอมาพาเมียมา ว่าเจ็บแบมใจกูเลยเมียตามรักมาเร็วยังใจกูไว้กูก้าวแต่กูก็ไม่ได้กินที่เจ็บแบมเจ็บ
เออ
พอกูได้ไปนั่นตึงมันไปบ้านแม่มันเลยบ้านแม่มันอยู่คนควายโคลงกันเรา กูด่าปีนเลยกู
เออ ไม่ถูกใจกันด้านี่นะ
เออ
ด้า ด้าโย
กันว่าไปหาเมีย กูไม่ลาไปแต่ว่าอยากกลับมาเด็กแม่พอกลับกูว่าแต่นี่แหละนี่ แต่งงานแล้วจึงไงผมนี่ว่าข้าหมูได้ชวนกันกินได้อยากทำปีตีพันนูแล้ว
<laughs> กะแต่
ต้องไปหาผู้ใหญ่กำนันลูก
เออ
ถูกได้มา
อยู่กันแล้วนะ
เออ
เอารักคำกันด้านนี้ลูกไอ้ปุ้น
ไม่เอา
ไม่ไหวอ่ะ
เออ กินแต่วันเลย
อ้ายหอมเกิน
เป็นคุยตรงนี้ก็ว่า ไข้ อะไรอยู่ ไม่ใช่ไข้มะเร็ง ก็ว่าไข้พิษวะ
อ๋อ
แกนอนไม่หลับ มึงเชื่อที แกไปให้ลุงสุขบีบเล่นกลางคืนกลางค่ำ แกนอนซะพอนอนเลยแกเที่ยวพูดอะไรต่ออะไรมัน กูนึกว่าไม่รอดเลยแม่นพอเรา
ถึงเติ้นอายุอะไรตอนพ่อเติ้นตาย
ไอ้ เสื้อไม่ใส่ที
อ๋อ เสื้อไม่ใส่ที เสื้อไม่ใส่ที นุ่งแต่ผ้า
เออ หัวเปรต
เสื้อไม่ใส่ที
แล้วมึง
ไอ้ไรตะเรา งง
ผ้านุ่งก็ไม่มีอยู่คน
แต่เสื้อไม่ใส่แต่นุ่งแต่ผ้าคือลาวเรา ไรวะ
แล้วกูมาแค่นี้ป้าพัน เออ ป้าอะไร
ฮะ ฮะ
ป้าอะไรป้าเขียว
ป้าอะไร อ๋อ ป้าเขียว ป้าเขียว
ตาแกเอาผ้า ผ้านุ่มนกนกนก
อ๋อ นุ่มอย่างนกนกเลย อ๋อ นั่นจะร้อยแต่ที่บ้านเลย
เออ แกหยิกควาย อีร่อม อีเจ้า แกเรียกไปนั่นเลย แกหยิกควายข้ามนู่นนั่น ลงมาลาด ลงสวนนั่น
แล้วแกอยู่เด็กแต่เล็ก วางไอ้ใส่เสื้อหนาเนี่ยนะ
มันเอาไรมาใส่หรือมาไม่ทีเธอ
โอ้ มาไม่ทีเธอ ไม่โรยเธอไหน
เออ
ไม่ใช่มีลาดมันไงอยู่นะ
เออ
แต่ถึงนุ่งแล้ว นุ่งใบกล้วย เอาใบกล้วยมาใส่
ไอ้นั่นเราเล่นข้าวเลี้ยงเราจี้ก็ทำเสื้อ
อ๋อ เอามาทำเสื้อ ทำกระโปรงนะ
ทำเล่นนี่
อายุ 15 แล้วมาเป็นสาวละมงนะ เออ ทำเล่นๆ เด็กแต่เล็กต้องใบตองไง
เออ เล่นข้าวเลี้ยงกันแบบนั้น
เติ้นเล่นเป็นงั้นเลย
เล่นเป็นเลย
เอาเปลือกมาเสียบมาทำเป็นตัง
เออ
นะ
น้ำใจอะไร มาขายไหม ทำว่าไปเก็บข้าว เก็บหญ้าอะไร เอามาทำ เอามามัด มัด เอาทำข้าว ว่าเหมือนแกก็เก็บข้าวจริงไง
เอามาเล่นแข่งเลี้ยงกัน
เออ
สามสี่คนมาเล่นกันเลยนะ
เออ เออ กลางๆ เล็กๆ เท้าๆ ไป
อัน 3-4 ขวบเลยนะ
เออ
เล่นข้าวเลี้ยงนะ ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานดิ
เนี่ย
ยิ้มหวานดิ <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เดี๋ยวกูไปมื้อนี้ กูไปบางโครา ไอ้พวกนี้ว่ายังสาวกว่าสาวเปรตไม่ควันสักทีเลย
<laughs> ยังสาวอะ
มันว่าคนอื่นนั่น มันว่าหน้าย่นต้นแก่ มันว่าแบบนั้น
เออ
ซึ่งมันว่าหน้ายังเต็มเลยว่ะ
นั่นเอาแมว ให้แมวตัวกัน พาไปกันนะ พาแมวไปกัน
กูไม่รู้เรื่องไหน กูเจียวพาแมวไปเลย
<laughs>